พอ ตัง นะโม มังคังเอารังอาจจบเนสังงามครั้งนี้ถ้วนครบ เน ตามคำอันทานนอที่ใน บางอาเลียน เมีย กล่าวมาก็ต่อจากนี้ โยมจัง คอยควังแล พรนาพรเก่าว่าพองอนลาละก็อีกตั้งพองอน พาหุง วังอากันน้ำให้ยุ่งแล ตามแบบครูสอนทั้งพรสถิต สันเทียน ไม่เพี้ยนจัง พรจัตตาโร แน่นอน ทั้งพรสวัสดีแนวละครัวเย็นสายันละมาครัวกลั่นนาครัวควาย ครัวลอนนะครัวในนะ ครัวนัดนะครัวเนียครัวปุงวนครัวปุงละอาจารย์สมวงก็เสียงดีเง ต่างครัวเด็กก็มี น้ำมัน เพรชาน อันพรทั้งหลายจะนำมาให้กันนะก็เมื่อประสมแน่ ปลันสารล้วนแน่กลั่นนุ่งอันนิ่งละมันนุ่งงนนิดนี่น้อยแล้วก็ของอ้อยแต่ เราวิ่งนาเอ้ยเกรจุง กระจิงละมาวังหากันแน่สอกซ้อนจังขอ อำมานวยอวยให้ สมบัติ นำมา ประสังอาจให้แก่โยมฉัน อันพองอ่อนยังอ่างอื่นละก็นับหมื่นนานับพันนาเอ่ยยังไม่เท่าว่าทันแลเพราะเป็นหน้าของจริงนะอันพรเดทั้งหลังไงห่างอากนี้จะศักดิ์สิทธิ์นะก็ทุกสิ่งอโนเนรมิตเน ให้คุณได้โฮมได้ อย่าแต่ทางอาตรองตรึกกันโนกันให้ลึกแน่ ลงไปยาเอิมมันนาบเลิมใจยานะพอเป็นอา นิจจัง มีความเสื่อมโทรมและเป็นธรรม มันนาก็ซึ่งเหตุผลนั้นเนื่องมาละจากอดีต ปางหลังจะจนหรือมีละตังงามวิธีทางบารมี ที่สร้าง คือศีล กับทานสมบัติที่แท้นะก็คืออริ ยันทรัพย์เมชันนาอิจลัมเมดับ นำมากล่าวขานพระพุทธเดชะองค์ ท่านทรงนาประทานุรัง หุนกุมังอัน ละโลกญาณพระพุทธองค์ ท่านทรงประทานรัง หุ่นกุมังอัน พระโลกญาณสมบัติเช่นนี้นะก็ย่อมไม่มี วิบัติได้ปล่อยย่อมในกำจัด ความเสื่อมนางนางและผู้ใด โชดคราวละที่ยังเมาว่าปัญญาโลหัตพิจางเอรันนังยอมจังเข้าใจยาปองแต่สำราญ ชอบการสนุกแน่ไม่มองเห็นนาทุกข์นาจนเคยนอนนิสัยนกรังอาบไหว้ พุทธองค์แน่ รันทรงสิ่งใด ทำไม มุ่งหมายนอนในรถแน่พระธรรมไม่ปองแต่ สำราญช่องออกกลางงานเฮฮาละเปลี่ยนออกภาษาละจนเกินขีดละเกินคำละนิมนต์นาพระมาทำไม ให้มีบาปกรรมมาหาเพลินแน่เพลจำนะมาร้องกันเล่นนาเพลินเพลินนะไม่ต้องแน่เรียบร้อยคอยประนมมามือ บางนางแม่ตาปรือว่าเมื่อยหลังแล เหลือเกินนาดูเกมเหมาะเหมาะละมันมีละทั้งหอมทั้งเหินละไม่ต้องให้กลับมาเกินละให้มียากรรมเวรละนิมนต์พระมาละจังให้ยาอ่องออกทางลิงอาสิน จารุงริงเนกลับกลายนาเป็นเทระผู้มีนาปัญญาโนนัง จะมองเห็นนามีชัย ว่าเล่นแน่มันเป็นนาความจริงนะมันเป็นเช่นนี้ คุณนโยมจ๋าและพลันศกสิ่งยีกังงามเน ทั้งชายหญิงเอามันนาคิดถึงตัวละคุณโยมอย่ามัวเกรงเลงกลิ่งนาจงเร่งแห่เราวิ่งนาทำมาบุญแห่ทำทานละมีน้อยทำน้อยละค่อยๆบริจาคมีน้อยทำมามาก เป็นวิบากทานเพียงแค่ ศรัทธาละจะอุปมังน้ำตาลหยดเข้าวันนังหันนานเต็มแร่กลำบอกพรานนาทำแม่นเมียมากคุณโยมจงทำนะ ให้มากมันนำบริจาคก็ไปด้วยจิตตั้งมัน ไม่นึกนาเสียดายละในภายหลังนั้นละก็นี่แหละทางสวรรค์จะเป็นนาของนะคุณโยมนาการสร้างกุศลนามเป็นผลทางใจนสัตว์ทาง แค่ไหน นะไม่ควรหักโหมทำบุญ เอาหน้าละคุณโยมจะพาสุดนาส่งงมทำดงไว้จู่โจมแล้วกลับละไปนั่งนาเสียดายละทางนี้แน่ไม่ขอมาโต เอาว่าสันตังละถ้าติดเข้า มาบ้างและจะเป็นอะไร ไปละจะชี้ทางในพระธรรมเนนำมาและขยังหายถึงไม่มากมาย ก็เอาแต่เพียงสัตว์นาทาง เครื่องเล่นนั้นดินดี เอาเครื่องเล่นนะดินดี และตัวฉันก็มีเหมือนกัน แต่ว่าตัวฉันแล้วก็ยังไม่ยัง เจ้าว่าแค่นึกแน่สนุก แล้วก็เพียงแต่ปลูกศรัทธาแน่ครั้งนี้แน่เจ้าวัง ให้คุณนายโยมฟังก็นึกว่าช่วยสนองนะประคองนะวินัยให้ศาสนามันเอาไว้ ให้คนแน่ข้างล่างแน่พระพุทธธรรมสงฆ์จันดำมันรงในตั้งเอาไว้ ปิดบังและหนทางอบายนะ จงเร่งจงมารีบเถิดคุณนายโยมจาและจะมัวเนิ่นช้าก็อยู่กันนั่นแหละ ทำไมยาชายสัพพันอยู่ละคุณโยมจันรู้ว่าอันตายเนาะ ชายสัพพันนี้อยู่ละคุณโยมจันรู้ว่าอันตายก็จะมานึกแน่เสียได้ละเสียเมื่อจวนเวลาละกิเลสคลองออกคลอกจึงร้องบอก อะระหังจิตจะมันนาตังเนเรคุณนายยงงมจาละเมื่อยามเนเดียวนี้ละคุณโยมยังมีเวลาแน่จงเร่งให้สัตว์ทางบำเพ็ญนาการบุญละจะพึ่งผู้ใดละก็มันไม่ได้แน่ทางนั้นแน่นี่แหละละคุณโยมฉัน ฉันช่วยอุดหนุนกุศลนะ ผลกรรมจันตามคำจุนก็เหมือนมีทางทุนนาง และกำลังพลนางทาน ยัง และ